อะไรอ่ะปลานิลเหรอ ปลานิลเหรอ อันนี้คือที่ตีทิ้งเมื่อคืนอ่ะนะ เอาออกมาดิ เอามาถือดิ โอ้ยตัวใหญ่
ไป นิวตะกร้านิวตะกร้านิวโอ้ยมาเว้ยสูงสูง มันมุดอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเอวดีเลยวะ จานแบ่งมึงเลย กูเสียใจต้องมีเลยวะไม่ได้มา เฮ้ยไม่ติดแล้วรอบเนี้ย มา โผ โผแม่ โผ
พี่เก่งยอมหน่อยเปล่าเอากล้องจุ่มน้ำหน่อยเปล่า
เฮ้ยอย่าเลยกูว่า นี่
ข้างเลยนะ
ถอยไปเลยมึงถอยไปเลย
จะไม่มีตอนะพี่
เอ้ยโอ้ยมีตอตรงนี้ตรงไอ้นิวเลยหน้าไอ้นิวเลย
ระวังอันนี้
โว้ว
โอ้ยยี่สก โอ
What the fuck
้
วันนี้อ่ะ
รถถัง
เอาไงดีพี่
นี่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  อีเหี้ย
เอาไงวะ เอ้ยมึงถือ
อ่ะ
ไม่ใช่นิวก่อน
พี่จะลากเข้ามาใช่ปะ
โอ้ น้ำอย่างใส
ผมอยู่เฉยๆนะ
อืม อันนี้ต้องเอาเชือกมาผูกจมูกมันด้วยเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โห ใหญ่กว่าที่ห้อยจมูกมันดมดมดม
มันอ้อมนี่ว่ะพี่ โอ้โหมันอ้อมแล้ว
เอ้ย
รอมันก่อนก็ได้ เรื่อง
โอ้โหสี
ลองเลยวะ
เฮ้ยเสา
สวยจัด เอ้ย เก่งมือถือโดนน้ำได้ใช่ไหม
ได้
ระวังมันร่วงนะ
อืม
อุ้ย
โอ้โ
โอเค
มันไม่รอดว่ะ
ห
เดี๋ยว
เอาไงให้กูจับหางไหม
ไม่ได้
ยูมันติดแค่แก้มเองนะ
ให้มันชนแล้วอ่ะ
เอาไงดี
มีกระมังไหม
เอากำมังข้างหลังเหรอ
เอาหัวมันเข้าก่อนได้ไหม
ตะกร้าวะ เปลี่ยน
เจ๋งแล้วมันยอมแล้ว
คนละข้าง ฝั่งนู้น
ไป
ที่ลากเข้าให้
โอ้ย
หนึ่งสองสาม
ฮึบ
โอ้ย
โอ้
กี่โลอะเนี่ย
เฮ้ยเท่าตัวที่นู่นเลยนะเนี่ย
ใหญ่กว่า
ห้วยสมงนะ
โคตรใหญ่
ห้วยสมงอ่ะ เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยมือเนี่ย
โอ้ my god
ใช่
ว้าว What the fuck
กี่โล
สะใจกูดิ
อันนี้เห็นเปล่านะ
ก่อนมันตาย
มันไม่ตายเดี๋ยวมันลงไปว่ายต่อ
มันจะไม่หลุดใช่ไหมมัน
พี่เอาฟาวเลย
คราวที่แล้วพี่โอ๊คก็ดูอย่างนี้แหละ
อุ้ย
ลงไว้ยันเช้าเลย
อันนั้นมันอยู่ริมเขื่อนไงอันนี้มันกลางน้ำไง
ก็ได้เขาก็ผูกไว้เหมือนกัน
อะไร
แล้วมันจะไม่มุดไปเหรอพี่
ไม่เป็นไรเขาก็ผูกให้มันกิน
เออวันนี้เราลง ได้ลงไปว่ายน้ำเล่นกับ
เล่นปลาหายแล้ว
ต้องทำมันแข็งแล้ว
เฮ้ยมันพังงาบอยู่ดิพี่
เนื้อมันตายแล้วอ่ะ
อ๋อ
ยัด สองตัวเลยเหรอ
นะ
เอาตัวที่เพิ่งขึ้นค่อยทำไหม
ก็ต้องทำอ่ะ
เนื้อมัน แห้งแล้ว
อ้าวมันเป็นบัตเตอร์เหรอ
ตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้าง ติดทั้งปลา
ติดทั้ง
ติดทั้งตอ อยู่ไหม
เอาออกด้านข้างเลย
กูลงน้ำให้ไหมล่ะ
ไปถึงมึงเนี่ย
นู่นว่ายไปไกลเลย เสียดายปลาไม่ใช่หรอก ถ้ามันอยู่ หน้ากูก็
ที่ตก
อยู่ไหมเนี่ยปลาเนี่ย
ว่าอยู่
ไปกูลงเอง
น้ำมันลึก
กูก็ว่ายไปหน่อยไปหาตุ่น
ว่ายไม่ได้หรอก
ทำไม
ถือเบ็ดด้วยไม่ว่าได้ไง
เออ สูงไว้สูงไว้อย่ากดหัวอย่ากดหัวดิ เฮ้ยตามแผน สูงสูงนิ้วนิ้ว ตามึงเป็นขี้ตะกร้าดิเงินเนี่ย เอาอีกแล้ว
มาไหม
เบิดมือรักแบง ก็อยากแต่มึงกินน้ำหล่นล่ะ กูเบิดมือกัน บักเกียเอ้ยกูจะได้โซ่แบง ย้อนสอนว่ะ ก็ดูดิก็ดูการดึงดิ ติดอีกแล้ว บ่
จริงไหมอ่ะ
กูถือมา ประมาณ 4-5 รอบแล้วบ่ได้ปลา เอาอีกแบงเอาอีกแบง เฮ้ยเหมือนวะ เอา
บอกลงไปว่ายน้ำเล่นด้วยเลย
กูลงไปจับปลาแล้วอ่ะ
เอ้ยมันอยู่ปะล่ะ
แม่นบอกมันว่ายย้อนว่ายย้อนมึงอย่าเพิ่งปล่อย
เออ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหย
เอาสักกูงัดลอยอะไรหากูเกินตัวใหญ่นะ
โอ้ใหญ่ พลาด
ใส่กระชังไปเลย
มึงก็เบิ่งที่ล่ะ พอดีเบิดมือ
ยกไม่ยก
เอามึงก็ดูดิ ลูกน้องกับลูกพี่ก็ทะเลาะกัน
ไม่ได้หนักหนักเลยไม่กล้าเดี๋ยว
เฮ้ย
ตะกร้าตะกร้าตะกร้า
ไม่มั่นใจ
ปักแบ่งเอ้ยมึงก็เบิ่งดิ
ไม่มั่นใจฮะ
กี่โมงวะ ประกาศเวลาดิ
ตอนนี้เวลา 3:22 นาทีครับ
นี่ทั้งวันบอกให้
คู่กันหรือเปล่า
เดี๋ยวเรามาดูว่าตัวต่อไปนี้จะเป็นอะไร
มาด้วยข้ามโคกแล้วมึง
เฮียปลานิลหรือเปล่าวะขึ้นอย่างเงี้ย
เอามาเอามาก่อนเอามาก่อน
อะไรก็ได้มาเถอะ
เฮ้ยบึ๊บบึ๊บบึ๊บมาอยู่
ปลานิล
อุ้ย
โอ
ข้างหน้าเลย
ลอยมาเลยลอยมาเลยโอ้นิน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 
้ เหี้ยเท่าตัวกูเลย
ก็ถ้าปลานิลให้นิวเล่นได้คิดว่ายี่สก
ไม่กล้าเหมือนกัน
คือมึงก็ไม่รู้ไงว่ามันปลาอะไร
นิวเอาอันนี้ก็ได้กระชังอ่ะ
ไม่เป็นไรไหนๆก็อันนี้ละ
โอ้มีแต่ไซส์นี้ว่ะ
กูไม่ชอบท่าตักมึงเลย
นิวมันดูไม่โป
นี่ฮึบ
โอ้
ไอ้เหี้ยหลุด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 
ย
โอ้
อยากเล่นน้ำแน่
What the fuck
ไม่เป็นไรเกี่ยวเบ็ดเกี่ยวหู
ไงบ้องวะไง
ไม่ใช่ปลานิลนะ นินเหรอ
ขึ้นน้ำขนาดนี้ขึ้นลำบาก
เออหมดมือ
เก่งเอาแค่สวิงก็พอ
พลสวิงครับ
ครับผม ตอนนี้เวลา
นี่นิวไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
จะ4 โมงครับ
ทั้งวันครับวันนี้ บ่าย 2ก็วิทย์บ่าย 3ก็วิทย์ 4 โมงก็วิทย์
มีตักแล้วยก
5 โมงคณิตศาสตร์ เรียนรู้คนเดียวกู
เข้าไหน
โอ้ลึกเกิน
เข้าไหน
ขึ้นมาอีกไม่ทันเห็นโตเลย
เฮ้ยปลาเชี่ยอะไรเนี่ย
โอ้ย ปรากฏ
จริงเหรอ
เฮ้ยปากกาปากอันนั้นปากกา
ไม่
จริงเหรอ
จริง
เฮียความคิด
เฮ้ย
อะไรนะ เดี๋ยวอ๋อมาเนี่ย
เอาขึ้นมาอีก
เดี๋ยวกูมองไม่เห็นเลยตอนนี้ไอ้นิวบัง
ตัวสีดำเหรอ
อีก
กู
เยอะเลยล่ะ
อุ้ยใช่ใช่ยูตัวใหญ่ด้วย
นิวแป๊บนึงนะ
ครบครบปากกาจริง
เฮียแรงโคตรดี
พี่โอจะมาเข้าใช่ไหม
โอ้โหไซส์เกือบเท่ายี่สกอะ
นิวมึงม้วนกระชังผิดทางเปล่าเพื่อน
นี่ไง
เดี๋ยวไปนึงนะนิว
เอาตะกร้าไหม
เอาไหมกูเอาให้
เอามา เอามาให้พลตะกร้ามาเนี่ย
จริงปะเนี่ย
สองคนนะเอาเลย
ตะกร้าเหรอ
อ่ะเก่งเดี๋ยวถ่ายต่อให้
เฮ้ยนิว
เอ้ยเกี่ยว
เฮ้ย
อบเลยนะ
เอา
จริงนะขอข้าม
ยกขึ้นมา
อ่ะ อุ้ยครบ
ขึ้น
ขึ้นมาแล้วเก่ง
เอาไปเลยนิวเอาไปเลย
ยกขึ้นมาเลย
เอาตัว
ไม่เรามีส่วนร่วมทุกคน
เอ๊ะ
ครบว่ะ
เอ๊ะ
ทริปนี้
เย้โอ้ my god โอ้พี่เก่ง
กาดำ
โอ้ตายตายตาย
อ๋อนี่แหละคือปากกา
ใช
ใช่
่
ปากกา
ปากมันเหมือนปลาดูด
กินเหมือนหมูอะ
อืม มันไม่ออกมันติดตะข่ายก่อนวะ ตะข่ายยัดเข้าไปด้วยอีก
คือติดตอยไงก็ไม่หลุดอะถ้าเกี่ยวอย่างเงี้ย
ดึงออกเลยได้ไหม ดึงขึ้นข้างบนนะ อืม ไม่ใช่ขึ้นฝั่งอยู่
มันไม่ได้
ต้องเอาไอ้นี่ออกก่อนใช่
4 โมง 4:25พักแบ่งเอ้ย เบิดมือเบิดเว้นดิ เฮ้ย อีกาว่ะอีกาเข้าว่ะ คนละตะข่าย พร้อม เฮ้ยเดี๋ยวกูเสียยางอีก
คืนนี้หมอจะกลับ
ปนินปนิน ปนินยักษ์ แบงค์ ตะเพียนแถวบ้านมึงเล็กไปเลย กูบอกให้ ยิ่งกว่าตะเพียนเขาเรียกว่าตะพาบ โอ้ชิต
ขอชิมหน่อยแล้ว
เอากับตีนขี้กับตีนดิ
ฮะเทียบกับตีนเหรอ ไอ้เหี้ยเทียบกับขากูก็ได้นะ
มือ
เฮ้ยไม่เคยเห็นเลยจริง
What the fuck
ใหญ่จริงมาออกมาถือได้เลย
วาง
นี่ไม่ต้องซีเรียสเรื่องก้างเลย
วางเลยดิ
แล้วก็เอาการเล็กที่มันติดเยอะๆ
อยู่ไหม
แต่เช้า ไม้ที่สี่
ปลาไม่ใหญ่อ่ะ เหี้ยหมอตะกัด
หมอตะกับไงก็ฟ้ามือกูอีแบ่งเอ้ย
เหี้ยใหญ่กว่าปลานิลอีก
เรียกว่าตกน้ำเลย
วางอยู่
สำหัวโอกเลยหมดแล้ว
โอ้ยเหี้ยหมอตะกัด
หมอตะกับ
ยกขึ้นมานิดนึงยกขึ้นมานิดนึงเออ
เอ๊ะ
เย้
แล้ว
มาบ่ล่ะ
มาแน่
เงียบกิ๊บ
ไม่เงียบ
สายตรงเป๊ะ ต้องเห็นตัวก่อน ค่อยจับสวิง
เป็นเคล็ดใช่ไหม เฮ้ย
โอเค
มันมั่นใจ
มันใจ
มาด้านข้างนะ อยู่ด้านหน้าแมว
ปากกาป่ะ
โอเค
หมอบัตเตอร์
เอ้ย
อุ้ยบัตเตอร์
เหี้ย
มีไซส์อยู่
นี่ใช้มาตรฐาน
ซิ่งว่ะ ตั้งแผนวะ
อ๋อ ตั้งตัวเอาตัวนี้แหละ
โอ้โห
โอ้พี่เก่งสุดยอดแพนด้าชัด มีลายคาดด้วยวะ มันรู้สึก วัดแบบ
หมอวัตเตอร์กับนินเหรอ โอ้ โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย อือหือตับตับ
อย่าเลยนี่มาคือมามาก
ใหญ่กว่าที่บ่อที่
ทองขาว
เออ สูงไว้สูงไว้อย่ากดหัวอย่ากดหัวดิ เอ้ยตามแผน สูงสูงนิ้วนิ้ว ตามมึงไปขี้ตะกร้าดิเเนี่ย
เออไม่ได้เหรอ
เอาอีกแล้ว
เอ้ยมาไหม
โอ้ย
แยกไม่ออกตะเพียนหรือปลานิลโอ้โห my god ตัวเท่าปลานิลเลย